จำไว้นะลูกหลาน 5 คำถามนี้ พระยายมจะถามในนรก ตอบได้พ้นนรกทันที กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอเสนอเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ 5 คำถามจากท่านพญายมราช คำถามที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถึงวิธีการพิพากษาของพญายมราชไว้ในพระสูตรหนึ่งที่มีชื่อว่า เทวทูตสูตรซึ่งทำให้เห็นว่าพระยายมเป็นเทวดาผู้ทรงธรรมและพยายามช่วยให้วิญญาณเข้าใจในสัจธรรมในชีวิต ไม่ได้เป็นเทวดาที่โหดร้ายอย่างที่ใครๆคิด พระยายมในจินตนาการของคนส่วนใหญ่ อาจมองว่าพระองค์มีความโหดร้ายน่ากลัว แต่หากอ่านเรื่องพญายมในพระสูตรนี้แล้วจะเห็นภาพของท่านพญายมในอีกรูปแบบหนึ่ง คือเป็นเทวดาผู้ทรงธรรมมีวาจาที่ไพเราะและเข้าใจในเรื่องการเกิดดับอย่างดี ครั้นพระพุทธเจ้าประทับยังพระเจตุวันอารามที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย พระองค์ทรงเล่าขั้นตอนการพิพากษา ของพระยายมให้สาวกทั้งหลายฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลนำดวงวิญญาณเข้าเฝ้าพระยายม แล้วทูลพระยายมว่า ข้าแต่พระองค์วิญญาณดวงนี้ไม่ปฏิบัติดีต่อบิดามารดาสมณะ พราหมณ์ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว ขอพระองค์โปรดลงทัณฑ์เถิด จากนั้นพญายมตรัสปลอบโยนดวงวิญญาณเป็นอย่างดีแล้วถามวิญญาณนั้นว่า ด้วยข้อที่หนึ่ง พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นทูตที่หนึ่งตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่รู้จักไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นเด็กที่เพิ่งเกิดตัวแดงๆเลยหรือ ซึ่งออกมาจากท้องของแม่ เนื้อตัวเปื้อนด้วยพูดของตนเมื่อดวงวิญญาณเข้าใจแล้ว จึงตอบทันทีว่า เคยเห็นเจ้าข้า พระยายมจะถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้มีความสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความเกิดมีขึ้นเป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นความเกิดไปได้ ควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยคิดที่จะทำดี ด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตอบว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพญายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณ ให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามที่สองว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นทูตที่สอง ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่รู้จักไม่เคยเห็น พญายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นหญิงหรือชายที่แก่ชราหลังงอ ถือไม้เท้าฟันหักผมงอก เนื้อตัวตกกระบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้า พระยายมจะถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้มีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างหรือไม่ ว่าความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นจากความแก่ไปได้ จึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตอย่างประมาท ท่านจะต้องไปเป็นตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวของท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วถามคำถามที่สามว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สามในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พญายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นผู้ป่วยที่ทนทุกข์เป็นไข้หนักนอนเปื้อนมูดของตนเอง มีคนคอยพยุงลุกพยุงเดินบ้างหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่า เคยเห็นเจ้าข้า พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดดีขึ้นมาบ้างไหม ความเจ็บป่วยมีขึ้นเป็นธรรมดา ไม่มีใครสามารถพ้นความเจ็บป่วยไปได้ จึงควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนั้น ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดี ทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพญายมทรงปลอบประโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว และทรงถามคำถามข้อที่สี่ไปว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สี่ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ ดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พญายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นนักโทษ ได้รับโทษทัณฑ์จากพระราชาบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้า พญายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม คนที่ทำความชั่วอันลามก ย่อมได้รับโทษทัณฑ์ จึงควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พญายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพญายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณ ให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามข้อที่ 5 ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่ห้าในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พญายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นซากศพที่ตายแล้ว วันหนึ่งหรือ 2 วันหรือ 3 วัน ขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้มบ้างเลยหรือ ดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่า เคยเห็นเจ้าข้า พญายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความตายเป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นจากความตายไปได้ แม้เราจะต้องตายจึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่ ไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำแบบนี้ ด้วยกายวาจาและใจ พญายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดี ทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง เมื่อดวงวิญญาณไม่สามารถเข้าใจ ถึงสิ่งที่เทวทูตทั้งห้ากำลังจะบอก เพื่อให้ประพฤติทำความดีด้วยกายวาจาและใจ ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ พระยายมจะตัดสินไปในทางผลของกรรมที่ทำไว้ นายนิรยบาลจะนำตัววิญญาณไปยังขุมนรกต่างๆ ตามความเหมาะสมของบาปที่ทำไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ